เป็นเด็กตัวแดงๆ แล้วเอาไปทิ้งไว้ที่กองขยะ
โอ้ย
ในตอนเช้า ในประเทศอินเดียนั้นหมากาอีแร้งเยอะ เด็กตัวแดงๆ อยู่ในกระจาดขาดๆ ดิ้นกระเดวกระเดวมดขึ้นเต็มตัว พร้อมกันนั้นการ้องเป็นฝูงซึ่งจะมากิน เห็นเด็กตัวแดงๆ นึกว่าก้อนเนื้อ แล้วก็มีสุนัขมีหมาวิ่งมาจะกิน บังเอิญหมาจะมากิน กาก็บินเข้าไปตี เพราะมันจะไปแย่งกิน แต่พอหมาวิ่ง กาบินมาจะมากินเด็กคนนี้ หมาก็วิ่งมาไล่กัด หมากับกากำลังแย่งกัน มดขึ้นไต่เต็มตัว เต็มเป็นขุมๆ ตามตา ในขณะที่เด็กตัวน้อยๆ ร้องไห้ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในกระจาดนั้น พอดีเจ้าฟ้าชายอภัยราช ซึ่งเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ได้นั่งราชรถพร้อมทั้งอำมาตย์ ออกมาตรวจงานราชการอยู่ในเมือง แล้ววันนั้นนึกขึ้นมาว่า เออ อำมาตย์ เรานี้ดูแต่ในเมืองก็เห็นแต่ความเจริญรุ่งเรือง เราควรจะออกไปนอกกำแพงเมือง เพื่อเราจะได้เห็นว่าบ้านนอกที่เป็นชนบทข้างนอกโน้นเขาอยู่กันอย่างไร เราจะได้หาทางช่วยเหลือเจือจุน ถ้าหากมีอะไรขาดตกบกพร่อง นี่เป็นความดีของเจ้าฟ้าชายองค์นี้ ก็เลยขี่ราชรถพร้อมทั้งอำมาตย์ผ่านมาที่กองขยะ หูก็แว่วได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็เลยบอกอำมาตย์ ลองดูสิ นั่นเสียงอะไรเหมือนเสียงเด็ก อำมาตย์ก็ร้อง และก็ได้ร้องพร้อมทั้งเสียงกาและเสียงหมากำลังไล่ตีไล่จิกไล่กัดกัน เสร็จแล้ว อภัยราชกุมารก็เลยบอกว่า ไปดูสิ นั่นมันเสียงอะไรตรงที่หมาและกากำลังกัดกันอยู่นะ อำมาตย์ก็เดินเข้าไป ผ่านกองขยะอันสกปรกอันเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นอย่างน่าสะอิดสะเอียน ฉับพลันก็ได้เห็นเด็กตัวเล็กๆ ดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในกระจาด ในขณะเดียวกันนั้นเอง อำมาตย์ก็ร้องตะโกนบอกว่า เด็กพะยะค่ะ เด็กตัวแดงๆ อยู่ในกระจาดนี้ เจ้าฟ้าชายอภัยราชได้ยินดังนั้น ก็โดดลงจากราชรถทรงอันวิจิตร วิ่งเหยียบไปบนกองปฏิกูลอันสกปรกโสโครกและส่งกลิ่นเหม็นเต็มที่นั้น ไปเห็นเด็กตัวน้อยๆ ดิ้นกระเดวกระเดว ก็เลยบอกอำมาตย์ว่า นี่เป็นบุตรของเรา เอาขึ้นมา อำมาตย์ก็เอากระจาดขึ้นมา ความจริงอำมาตย์นั้นแกไม่อยากจับเพราะมันสกปรก อภัยราชกุมารได้เอาพระหัตถ์ของอภัยราชกุมารเนี่ย ได้เอามือช้อนลงไปในตะกร้า จับขึ้นมาอุ้มดู แล้วก็บอกอำมาตย์ช่วยกันปัดมดออกสิ เห็นไหม เป็นขุมๆ เต็มไปหมดตามตา โอ้ ลูกใครเนาะช่างใจร้ายเหลือเกินน่ารักน่าชังออกดูสิเป็นผู้ชายด้วยเอาเถิด ช่วยกันปัดเอามดออกเราเอาไปเลี้ยงดีกว่าแม้แต่ต้นไม้ในป่า เขาก็ ยังเอาไปปลูกสัตว์ในป่าเขายังเอาไปเลี้ยงเราจะเลี้ยงคนสักคน จะไม่ดีหรือจะไม่มีประโยชน์บ้างหรือไปเถิดอามาตย์ช่วยกัน พร้อมกันนั้นเด็กคนนี้ขณะที่ร้องไห้ดิ้นไปดิ้นมา ฉับพลันนั่นเอง พระเนตรตาของอภัยราชก็ได้เหลือบเห็น รอยประหลาดอยู่ใต้คางของเด็กคนนั้น บอกอามาตย์ดูสิเด็กคนเนี้ยมีรอยปานแดงๆอยู่ใต้คางดูดูดูนี่รูปอสรพิษร้ายแผ่พังพานรูปงูจงอางอยู่ใต้คาง เด็กคนนี้ช่างประหลาดแท้ ดีนะเรามาทันก่อนยังไม่ตาย จากวันนั้นมาอภัยราช ก็ได้ลูกน้อยเลี้ยงอยู่ในราชวัง2 ปี 3 ปีผ่านไปตั้งชื่อว่าชีวกโกมารภัจแปลว่า กุมารเด็กน้อยผู้มีชีวิตอยู่ พ่อพระราชาเลี้ยง เด็กน่ารักน่าชัง โตวันโตคืนขึ้นมา พ่อครับพ่อครับ และต่อมาก็ได้เรียนหนังสืออยู่ในวัง ปี 9 ปีแล้วยิ่งน่ารักพ่อก็รักมากวันวัน อภัยราชนั้นไม่มีเมียแต่ก็มีลูกแล้วแต่ให้นางสนมช่วยเลี้ยง เด็กคนนี้โตขึ้นมา เรียนหนังสือก็เก่ง แต่ว่า นับวันที่จะต้องมานั่งเม่ออยู่คนเดียวในขณะวันหนึ่งก่อนที่ดวงอาทิตย์จะอัสดง ชีวก โกมารภัจ หนุ่มน้อยอายุ13 14 ปี ก็อยู่ข้างพระบรมมหาราชวังข้างปราสาทของอภัยราชเมื่อมองไปทางดวงอาทิตย์ที่มันตก เหมือนกับคนไม่มีชีวิตจิตใจพร้อมกันนั้น อภัยราช คอยเป็นห่วงว่าเอ๊ะวันนี้ทำไม ชีวกไม่มาหาพ่อในตอนเย็นก็เดินไปดูลงไปจากปราสาทไปเห็นชีวกนั่งเหม่ออยู่คนเดียวย่องเข้าไปไปเห็น เด็กชายชีวก นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวเมื่อมองน้ำตาไหลอาบแก้มกล่าวว่านี่ชีวกใครทำให้ลูกต้องร้องห่มร้องไห้ขึ้นปราสาทเถอะลูกพ่อรอคอยตั้งนานแล้วจะได้เสวย ชีวกลงกราบพระราชา อาภัยราช แล้วก็บอกว่าเสด็จพ่อ หม่อมฉัน มีเรื่องกัดกลุ่มอยากจะปรึกษาเสด็จพ่อมานานแล้ว นับว่าเป็นเวลาอันยาวนานจันทาน มึงนั้นไม่มีพ่อมีแม่เกิดอยู่ในกองขยะ มึงยังอยู่ในพระบรมราชวังเนี่ยเหมือน กองปฏิกูลอันสกปรก ไป อยู่บนกองดอกไม้บุปผาชาติอันหอมกรุ่น นานแล้วไม่ใช่ครั้งหนึ่งครั้งเดียววันนี้หม่อมฉันอยากทราบเหลือเกินว่าทำไมเป็นเช่นนั้นเสด็จพ่อ พระเจ้าอภัยราช ก้มลงจับมือ ของชีวกจูงขึ้นไปบนปราสาทบอกชีวกลูกหลัก จริงสินะ ความผิดของพ่อที่ไม่ได้บอกกับเจ้า พ่อคิดแล้วว่าวันหนึ่งเจ้าจะต้อง พบเหตุการณ์อย่างนี้และเจ้าจะต้องคิดอย่างนี้ อภัยราชไม่ยอมเข้าไปนั่งใกล้ ชีวกไม่ยอมเข้าไปนั่งใกล้ ถอยห่างออกมา แต่ว่าพระเจ้าอภัยราชก็ไปกอดชีวกให้มานั่งในตักชีวกลูกพ่อ อย่าได้ถามหาแม่ของเจ้าเลยพ่อของเจ้าเลย พ่อก็ไม่สามารถจะตอบได้ เสด็จพ่อโปรดได้เล่าความจริงให้หม่อมฉันฟังเถอะ แล้วอภัยราชก็เล่าให้ฟังว่า พ่อได้ไปพบเจ้าที่กองขยะ ระหว่าง หมากับกากำลังกัดกันอยู่ พ่อเห็นเด็กตัวแดงๆนอนอยู่ในกระจาดร้องไห้จาก ดิ้นไปดิ้นมามดไต่เต็มตัวกัดเป็นขุมๆตามตาเป็นกลมๆพ่อและอำมาตย์ได้เอาเด็กคนนั้นออกมาจากกองขยะ ได้ปัดมดปัดฝุ่นมาอาบน้ำสงสนานแล้วก็เอาเด็กคนนั้นมาเลี้ยง ไว้ที่นี่ จากวันนั้นจนบัดนี้ พ่อไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าใครเป็นพ่อเป็นแม่เจ้าที่แท้จริง ลืมเถิดชีวกพ่อนี้แหละคือพ่อของเจ้า ได้เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เล็กจนโตปัน ชีวกก้มลงกราบและบอกว่าเสด็จพ่อหม่อมฉัน อยากรู้เหลือเกินว่า กาตัวไหนหมาตัวใดเป็นแม่เป็นพ่อของหม่อมฉัน โอ้ช่างประเสริฐเหลือเกินชีวกลูกพ่อ เจ้าประเสริฐนะ แต่เชื่อเถิดลูกเอ๋ย มันเป็นไปไม่ได้ถ้าหากหมากับกามันเป็นพ่อเป็นแม่ของเจ้าเจ้าจะทำอย่างไร สุนัขตัวใดเป็นแม่ ของหม่อมฉัน ฉันจะเอามาเลี้ยงให้กินข้าวกินอาหารไม่ให้อดให้อยาก ถ้ากาตัวใดเป็นแม่เป็นพ่อจะเอามาเลี้ยงไม่ให้อดให้อยาก ไม่ให้ไปลักไปขโมยเขากินจะถูกเขายิงเขาฆ่า โอ้ชีวกลูกพ่อ ประเสริฐนักน้ำใจของเจ้า แต่ลูกเอ๋ยไม่มีกาไม่มีหมาที่ไหนในโลกนี้จะออกลูกมาเป็นคนกาก็ย่อมออกลูกเป็นกาหมาก็ย่อมออกลูกเป็นหมา แต่ชีวก พ่อจำได้ เมื่อพ่อเอาเจ้ามาเลี้ยง อำมาตย์เคยบอกกับพ่อว่า ลูกกาบอก ซึ่งแม่มันไข่ทิ้ง ไข่เรี่ยไข่ราด กาเป็นผู้ฟัก เจริญเติบโตมา เมื่อปีกกล้าขาแข็งแล้ว กาเหว่าก็เริ่มเหม็นสาบแม่กา แล้วก็ปีกกล้าขาแข็ง บินหนีจากแม่กา ฉันใด ไม่ใช่ลูกของเราเอามาเลี้ยง เมื่อเจริญวัยใหญ่กล้า ปีกกล้าขาแข็ง เขาก็จะจากเราไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ช่างเถิดชีวก พ่อไม่คิด เจ้าจะไปไหนก็ตาม พ่อเลี้ยงเจ้าเจริญเติบโตมาแล้ว พ่อขอบอกเจ้าว่า คนดีนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ย่อมเป็นที่รักที่เคารพของคนอื่นทั่วไป
ก็เป็นคนบ้าๆ บ้องๆ เหมือนกันทางธรรม เราก็บ้าธรรมะ เป็นฮิปปี้ ไปวัดโน้นวัดนี้ ไปหาปฏิบัติธรรม เดินธุดงค์ ธุดงค์มอเตอร์ไซค์ พกปืนไปพร้อม ธุดงค์ผีบ้าอย่างมื้อเนี่ย ข้าแต่เกนั้น ธุดงค์ เสร็จแล้วก็แวะบ้านเถ้าแก่แสนเนี่ย เอารถเถ้าแก่แสนเนี่ยใส่ฝรั่งไปโรงพยาบาล เดี๋ยวมันตายเขาจริงๆ พอลงมาเดินเข้าหน้าบ้านเถ้าแก่แสนเห็นดีใจเว้ย วิ่งมานบมือมาเลย โอ้ย พระอริยเจ้ามาแล้ว ว่าซั่น เป็นบ้าบ่บาดนี่ อยู่ดีๆ มาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้า เป็นแนวใดบาดนี่เจ้า มีสิทธิ์หยังมาตั้งข่อยเป็นพระอริยเจ้า เป็นผีบ้าจังบ่บาด แกก็นิมนต์เข้าบ้าน ดีใจ แกบอกดีใจ ผมเชื่อ ทีนี้ผมเชื่อ เชื่ออะไร เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แกก็เลยเล่าให้ฟังว่าอยู่ดีๆ ไปค้าไปขายร่ำรวย มีรถ 10 ล้อ มีรถบัส มีรถอะไรเยอะ รวย พลิกล็อก ถูกเขาโกง เป็นหนี้ธนาคาร ตักเข้าไปตั้ง 15 ล้าน ผ่อนผันมา ผ่อนผันมา มาเหลือ 10 ล้าน <coughs> เหลือ 5 ล้านนี่ก็หมด หมดปัญญา ยืดไปยาวไป เขาก็ยื่นโนติสจะฟ้องล้มละลาย อีกวันที่ 20 เนี่ยฟ้องล้มละลาย เถ้าแก่แสนหมดปัญญาร้องไห้ เดินไปหาพูดกับต้นมะม่วงต้นมะพร้าว ปานมันสิเว้านำเพิ่น พ่อบ่ได้อยู่นำเจ้าเด้อ พ่อสิไป เจ้าของใหม่เขาสิมาเอา เพิ่นไปว่านำต้นไม้ ทีนี้ก็เกิดน้อยอกน้อยใจกับบุญ เราทำบุญมานี่เกือบล้มเกือบตาย เงินเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป แล้วบุญทำไมจึงไม่มาช่วยเหลือเรา มันมีจริงหรือไม่ น้อยใจทั้งบุญด้วย นี่คนไม่เคยปฏิบัติธรรมจริงๆ ยังไม่เคยพบความสุข ต้องการพัฒนาจิตแนวดิ่ง ให้จิตใจของเราเนี่ยดิ่งไปสู่ความแน่นอนในพระสัทธรรม คือโสตปัตติยังคะ ถ้าเข้าถึงจุดนั้น จะไม่หลงไปตีราคาของโลกธรรม การได้การเสีย สรรเสริญสุขทุกข์นินทา ตามแรงปลุกปั่นของกิเลส ไม่หลงไปตีราคาโลก จะได้สัมผัสความสุขอันละเอียดอ่อน แม้ไม่มีเงินสักบาท จะไม่ระย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดี แม้ใครไม่รู้ไม่เห็น มีความสุขอย่างชนิดที่เรียกว่า หยั่งลงสู่พฤติกรรมอันดีงาม พรหมจริโย คทัง สุขันติ แต่มันไม่ได้ปฏิบัติ ไม่รู้จัก มีแต่อ่านเฉยๆ ทานก็ทานไปใช้ละ แกก็เลยร้องไห้ เขาจะมายึดบ้าน ยึดช่อง มองไปไหนไม่เห็น ก็ตั้งใจอธิษฐานขึ้น สาธุ ถ้าโลกนี้มีบาปมีบุญจริงๆ ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ไม่เห็น ทำบุญมามากแล้วไม่เห็นมันให้ผล มีแต่ซวย มีแต่จม ถ้าโลกนี้มีพระอริยเจ้า ขอให้มาปรากฏในบ้านข้าพเจ้าภายใน 7 วัน ข้าพเจ้าจะถามเรื่องบาปเรื่องบุญ ถ้าไม่มีก็เลิกเชื่อ เลิกทำบุญ มันจนตรอก อธิษฐานลมๆ แล้งๆ มันพอดีกันบัดนี่ อาตมาก็ไม่ได้เป็นพระอริยะอริเยอะอหย่างดอก ฝรั่งมันสิตาย ขี่รถไปสั่นยกๆ ขึ้นบัดนี้ Maybe I must to die soon ข้อยย้านตายไวๆ นี่แล้ว ย้านมาลาเรียกินหัวแล้วแหละ ว่าซั่น สั่นยกๆ ขึ้นบาด ก็เลยพาฝรั่งลง เข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้า เข้าไปโน่นเลยทีนี้ ผมอธิษฐานไม่ถึง 7 วัน มื้อวานนี่ มื้อนี้มาแล้ว ว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าสิอธิษฐานบ่อธิษฐาน ข้อยก็มาเด้อมื้อนี้ บักอันนี้มันสิตายแล้ว มันไข้ ว่าซั่น หารถจักคันพาฝรั่งไปโรงพยาบาล อย่าฟ้าว ว่าซั่น มันบ่ตายเดี๋ยวนี้ดอก ว่าซั่น ผมพี้สิตายก่อนมัน ว่าซั่น เขาสิมาเอาเฮือนเอาสวนอิหยังเบิดแล้วนี่ ว่าซั่น ไว้ มันบ่ไข้ มันสิตายบ่ คันบ่ผูกคอตายเอา ก็มองกับตาแสนอยู่นะ แล้วหั่นนี่บ่ทันได้กินยาพอเม็ดบาดนี่ ว่าเอาหมอนั่นก็ได้ แกก็เล่าให้ฟังการล่มจม ล่มสลายทางธุรกิจ ถูกเขาหลอกเขา เป็นหนี้อยู่ เดี๋ยวนี้ทำอย่างไรจะมีใช้เขา พูดไปพูดมามาลูบหัวเข่า อาจารย์ต้องเป็นพระอริยเจ้าคักๆ บอกเลขให้แน่ ว่าซั่น พระอริยเจ้าผีบ้า มันจะไปบอกเลขว่า แต่มันบ่แม่นแนวเพิ่น คันแม่นอีหลีก็ได้ ว่าซั่น หัวเด็ดตีนขาด พระอริยเจ้าท่านจะไม่หากินอย่างนั้น มันเป็นอเนสนานอกธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการแสวงหาอเนสนาเดรัจฉานวิชาเหล่านี้ การหากินที่ไม่ชอบธรรมอย่างนี้เว้นขาด ดีที่ข่อยบ่เป็นพระอริยเจ้า บ่ฮู้จักเลขพอโต ข่อยสิบอกเจ้าได้บ่ บอกแฮ่งสิเบิดฮอดเฮือนพุ้นบาดนี้ เขาบ่ทันได้มายึดซ้ำว่าซั่น อาตมาก็เลยจูงขึ้นชั้นบน บนดาดฟ้า โอ้ย บอกให้ในถ่อนลาวว่า ตายคักๆ บาดว่าซั่น ข่อยสิบอก ไปขึ้นเทิงพุ้นว่า ย่างนำก้นเซางาบงาบไปเพิ่นอ้วน ไปถึงนั่งลงก็บอกว่า ตั้งแต่ทำบุญให้ทานมาเนี่ย จำ